สวัสดีครับ สอนการใช้งานเบื้องต้นนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นกล้องคอมแพคนะครับ Olympus mju i นะครับ นี่เป็นสีดำนะฮะ ตัวนี้ เป็นเวอร์ชันแรกนะ ตัวนี้จะไม่มีตัว วันที่นะครับ โอเค สภาพโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 95% นะครับ อันนี้เป็นสายมันนะ สายก็ของแท้นะครับ Olympus นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยที่พิเศษนะครับก็มี ซองให้ด้วยนะครับ เป็น ซองตรงรุ่นของมันนะครับ นี่ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ โอเคฮะ เดี๋ยวมาดูตัวกล้องนะครับ ก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้มันเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่หรือว่าคนที่กำลัง หากล้องคอมแพคแบบ ดีๆใช้สักตัวหนึ่งนะฮะ Olympus mju เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ตัวเนี้ย Olympus mju i เนี่ยมันเคยใช้ประกอบใน หนังด้วยนะครับ เรื่อง How to ทิ้งนะ ถ้าใครเคยดูเนี่ยก็จะเคยเห็นนะครับ รุ่นนี้นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวมาดูการทำงานนะฮะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ใส่ถ่านตรงนี้ นี่นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ ตรงช่องตรงนี้จะเป็นที่ใส่ถ่านนะครับ วิธีการเปิดก็นี่เห็นว่ามันจะมีล็อกอยู่นะครับ ก็เปิดออกมา แบบนี้ ถ่านที่ใช้เนี่ยจะเป็น CR นะครับ 123A นะแบบนี้นะครับ แบบตัวนี้นะ อันนี้ถ่านมันหมดนะครับ อันนี้ผมก็เลยใช้ถ่านเทส ใส่เข้าไปนะครับ ก็ใส่ให้มันตรงขั้วนะครับ ก็เอาบวกอยู่ด้านบนนะครับ ก็ลบอยู่ด้านล่าง ก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมใส่ให้ดูดีกว่านะครับ ก็ใส่อย่างนี้ ใส่อย่างนี้นะครับ แค่นี้เอง ก็ปิดฝา ปิดก็ปิดให้แน่นนะฮะ แค่นี้นะครับ ก็เปิด กล้องก็ เวลาเปิดกล้องเนี่ยก็เลื่อนนะครับ เลื่อนฝาปิด ตรงนี้นะฮะปึ๊บ เลื่อนมาให้สุดนะครับ นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ ตรงนี้หลายคนบอกว่ามันเป็นเลข3นะครับ มันไม่ใช่เลข3นะ มันเป็นตัว E นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมที่มันกระพริบอยู่เนี่ย คือว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ฟิล์มนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค ก่อนที่เราจะใส่ฟิล์มเนี่ย เราควรจะปิดหน้ากล้องก่อนนะครับ หรือว่าปิดตัวกล้องก่อนนะครับ อันนี้มันเปิดอยู่นะ เนี่ยเห็นไหม ปิดนะครับ เราต้องปิดก่อนนะ ทุกครั้งนะครับ เวลาเราจะเปิดห้องฟิล์ม หรือว่าจะใส่ฟิล์มเนี่ย เราควรจะปิดกล้องให้เรียบร้อยแบบนี้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดกล้องอยู่เนี่ยกล้องมันอาจจะรวนหรือว่ามันอาจจะเสียได้นะครับ ต้องระวังนะ ควรจะปิดก่อนแล้วค่อยเปิดฝาหลังนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็เปิดฝาหลังนะครับ ตรงนี้ เปิดขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่แนะนำนะครับสำหรับคนที่กำลังเล่นกล้องคอมแพคอยู่นะครับ หรือว่าคนที่ยังไม่รู้นะครับ เวลาเลือกฟิล์มที่ใส่เนี่ย เราควรจะดูขั้วตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมขั้วเงินเงินนะฮะ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นฟิล์มตลาดทั่วไปที่มันมีขายในตลาดเนี่ย มันก็จะมีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นฟิล์มแบบ ขาวดำบางประเภทฟิล์มแบบที่เขาโหลดขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยอย่างเช่นฟิล์มหนังฟิล์มอะไรเงี้ยมันจะใส่กับพวก compact อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องระวังนะครับตรงนี้ เพราะว่าไอ้ตรงโค้ดตรงนี้มันจะเอาไว้รับ กับขั้วตรงนี้ด้วยนะครับ กล้องมันจะรู้นะครับว่าเราใส่ฟิล์ม ISO เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะต้องระวังนะครับตรงนี้ โอเคฮะก็ใส่ฟิล์มก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ก็ดึงหางฟิล์มมาฝั่งนี้นะครับ ดึงเข้ามาเยอะหน่อยก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ดูนะฮะ ก็ดูด้วยนะว่ามันเกี่ยวหนามเตยตรงนี้หรือเปล่านะฮะ เนี่ยด้านนี้นะครับ โอเคเสร็จแล้วแบบนี้ก็ปิดฝา ปึ๊บ ทีนี้เปิดหน้ากล้องนะครับเปิดหน้ากล้องตรงนี้ ปึ๊บเปิดให้สุดนะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับก็คือภาพที่หนึ่งนะครับ ง่ายๆนะฮะตรงนี้ตั้งเป็นโหมด auto อยู่นะครับ เห็นไหมเป็นรูปแฟลชแล้วก็มีเขียนว่า auto นะครับ ก็ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับกดไปครึ่งหนึ่งเนี่ย เห็นไหมมันจะมีไฟอยู่2อันนะฮะ ด้านบนเนี่ยคือไฟโฟกัสนะครับ ที่มันไม่นิ่งเนี่ยเพราะว่ามันหาโฟกัสไม่ได้นะครับ เนี่ยต้องรอให้มันนิ่งแบบนี้นะ เราจัดองค์ประกอบเสร็จปุ๊บลองกดชัตเตอร์ไปครึ่งหนึ่งนะครับ กดปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้ไปครึ่งหนึ่งนะฮะ พอมันนิ่งแบบนี้ทั้งสองอันเนี่ยค่อยกดถ่ายนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเลข2นะครับ แต่ถ้าเกิดมันกระพริบแบบนี้2อันเนี่ย คือยังไม่พร้อมถ่ายนะครับ เนี่ย ถ้าด้านล่างกระพริบแบบนี้คือไฟแจ้งเตือนแฟลชนะครับ อันสีแดงเนี่ยคือไฟแจ้งเตือนแฟลชนะฮะ ก็ ถ้ามันกระพริบอย่างเงี้ยคือกล้องเนี่ยมันกำลังชาร์จตัวแฟลชอยู่นะครับ เห็นไหม เห็นไหมมันจะกระพริบนะครับเวลาเรากดไปนะครับ ต้องรอมันชาร์จนะครับจนกว่ามันจะนิ่งทั้งสองอันนะครับนี่เห็นไหมมันนิ่งอะ เห็นไหมครับมันนิ่งแล้วนะ เนี่ยไฟแจ้งเตือนแฟลชนิ่งนะครับแต่ไฟโฟกัสยังกระพริบอยู่นะครับ ไฟโฟกัสเนี่ยที่มันกระพริบเนี่ยเพราะว่าด้านหน้าผมเนี่ยมันไม่มีอะไรโฟกัสนะครับมันใกล้เกินไปนะครับตรงเนี้ย เนี่ยมันใกล้เกินไปนะครับ เดี๋ยวลองหันไปด้านซ้ายดูนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีอะไรโฟกัสเยอะกว่า นี่เห็นไหมมันก็จะนิ่งนะครับ ประมาณนี้ก็ค่อยกดนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้ นี่เห็นไหมขึ้นเป็นเลข3นะครับ โอเคพอกดเสร็จปุ๊บ ก็เหมือนเดิมนะครับรอไฟมันนิ่ง ค่อยกดนี่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าเป็นโหมด auto เนี่ย ถ้าในที่แสงน้อยหรือว่าใน อยู่ในตัวอาคารอย่างเงี้ย แฟลชมันก็จะยิงอัตโนมัตินะครับถ้าในที่แบบแสงมืดๆแสงน้อยมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่กลางแจ้งอยู่แบบ ข้างนอก outdoor อะไรเงี้ย ถ้ามีแสงค่อนข้างเยอะหรือว่าแสงพอดีเนี่ย กล้องเนี่ยมันก็จะคำนวณวัดแสงให้นะครับ แล้วก็ไม่ยิงแฟลชให้นะครับ ประมาณนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูโหมดต่างๆบ้างนะครับก็กดตรงนี้ที่เป็นรูปแฟลชนี่นะฮะ กดเข้าไปปึ๊บนี่จะเป็น แฟลช auto แล้วก็มีตัว S นะครับ ก็เป็น slow นะครับอันนี้เป็นปิดแฟลชนะครับแฟลชมันก็จะไม่ยิงนะฮะ ต่อให้เป็นที่แสงน้อยหรือว่า ในตัวอาคารเนี่ยแฟลชมันก็จะไม่ออกนะครับเพราะว่าเราปิดไว้นะครับ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ เห็นไหมไฟด้านล่างมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหม โอเคถัดมา เป็น เปิดแฟลชเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องลองไปเล่นดูนะแต่ก็ถ้าเป็นแบบมือใหม่จริงๆนะผมแนะนำให้ตั้งเป็น auto นะครับถ้าตั้งเป็น auto เนี่ยผมว่าก็แทบจะถ่ายได้ทั้งหมดแล้วนะฮะ แทบไม่ต้องกังวลอะไรนะฮะ นี่ ก็ตั้งแบบนี้นะครับใช้ง่ายมากๆนะครับตัวนี้ โอเคฮะถัดมาก็เป็นโหมด ตั้งเวลาถ่ายนะครับก็ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ วิธีการใช้ก็คือกดค้างนะครับแล้วก็กด ปุ่มชัตเตอร์นะ ปึ๊บ กดค้างไว้นะครับ นี่กดแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะมีไฟตรงนี้ขึ้นมานะฮะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพอมัน ใกล้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะพริบนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูอีกทีนะครับ กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ นะครับแล้วก็กด นี่แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวพอมัน ใกล้ถึงเวลาจะถ่ายเนี่ยมันก็จะพริบนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผม จะขออนุญาต กอกลับเองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มสำหรับกอกลับด้วยนะครับ กอกลับด้วยตัวเองนะตรงนี้นะฮะ ปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับนี่ ก็ใช้ปากกาหรือว่าอะไรแหลมๆจิ้มเข้าไปก็ได้นะครับ แต่ต้องระวังนะ อย่าให้มันแบบว่า จิ้มลึกเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ปุ่มเนี่ยมันยุบเข้าไปได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มี ปากกาหรือว่าอะไรแหลมๆนะ มีเป็นอันเนี้ย ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะกดให้ดูอีกสัก 2-3 ทีนะครับ ก็ตอนนี้ก็กดไป 14 รูปแล้วนะฮะ ก็ เนี่ยพยายามจริงๆก็อยากจะกดให้มันหมดนะฮะ แต่มันฟิล์มมันเยอะจริงๆนะครับ โอเค มีอะไรอีกตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ ใช้ง่ายมากก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่เล็งตรงนี้ กดชัตเตอร์ไปครึ่งหนึ่ง ก็ดูไฟนะครับว่าไฟมันนิ่งหรือยัง ไฟโฟกัสนี่เราโฟกัสดีหรือยังอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ไฟ แจ้งเตือนแฟลชเนี่ยมันพร้อมที่จะใช้งานแฟลชหรือยังนะครับ ก็แค่นั้นเองนะฮะ ง่ายๆนะครับ แล้วก็กดถ่ายนะครับ จัดแบบจัดองค์ประกอบอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดถ่าย แค่นี้เองง่ายๆนะฮะตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตกอกลับนะครับ ด้วยตัวเองนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ย ถ่ายหมดม้วนหรือว่าถ่ายครบ 36 รูปเนี่ย กล้องมันก็จะกอกลับให้เราอัตโนมัตินะฮะ แต่ตอนเนี้ย ผมกดไปแล้ว 16 นะครับ ก็ยังเหลืออีกค่อนข้างเยอะนะ เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตกอกลับด้วยตัวเองนะครับ ก็ใช้ อะไรแหลมๆนี่นะฮะ จิ้มเข้าไปนะครับ โอเค กดตรงนี้ เล็กๆนี่นะฮะ ปึ๊บ นี่กดเข้าไปละ กดเบาๆนะครับ เห็น ไหม มันก็จะนับถอยหลังแบบนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะตัวนี้ โอเค ก็ ถ้ามัน 36 รูปเนี่ยมันก็จะนานกว่านี้นะครับ แต่นี้ผมกดไปแค่นิดเดียวนะฮะ มันก็จะไวหน่อย โอเค เรียบร้อย อย่างนี้มันก็จะขึ้นเป็นตัว E แบบนี้นะครับ ทีเนี้ยก่อนที่ จะเปิดห้องฟิล์มเนี่ย หรือว่าเปิดฝาหลังเนี่ย แน่นอนนะครับ อย่าลืมปิดหน้ากล้องด้วยนะครับ ปิดหน้ากล้องให้เรียบร้อย หรือว่าปิดกล้องให้เรียบร้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Olympus mju นะครับ ทุกตัวนะครับที่เป็นกล้อง compact แบบ auto แบบนี้นะฮะ ควรจะปิดกล้องหรือว่าปิดหน้าเลนให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิด ฝาหลังหรือว่าห้องฟิล์มนะครับ โอเค ทีนี้ก็เช็คดูนะฮะว่าโอเคมันปิดแล้วนะ ปิดสนิทเรียบร้อย ปิดแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ก็เปิดฝาหลังนะฮะปึ๊บ film ก็เอาฟิล์มออกมา อันนี้กล้องก็ปิดไปนะฮะ แล้วก็ ฟิล์มเนี่ย ก็เอาไปให้ที่ร้านล้างสแกนนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง compact นะครับ ที่ใช้งานง่ายมากๆนะฮะ เหมาะสำหรับมือใหม่และคนที่กำลังหากล้อง compact ดีๆใช้นะครับ ก็ Olympus mju ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ โอเคฮะ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ มีอะไรก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครสนใจกล้องฟิล์มเนี่ยก็เข้าไปดูใน IG ได้นะ ใน IG ก็จะมีกล้องฟิล์มและคลิปสอนค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคฮะ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ